ห้ามซ่าแล้วนะเขาให้กินแล้วขนมอ่ะ รู้ป่ะ เออทำหน้าหรือป้านอนคิ้วขมวดเหมือนป้าไม่ได้ให้กินอะไรเลยค่ะ เนี่ยเนี่ยทำหน้าคิ้วขมวดทำหน้าคิ้วขมวด ทำไม เขาให้กินแล้วเนี่ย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  เลียเลียเลียตีนะตบนะตบนะนอนดีๆไปนอนดีๆหาวแล้วเห็นไหมง่วงแล้วก็ไปนอน ขุ่นเคืองให้กินชิ้นเดียวไงคะก็จะไม่ค่อยพอใจไง
กินตั้งสองสามชิ้น
เออป้าให้กี่ชิ้น
สองชิ้น
โอ้ยป้าให้สองชิ้นด้วยค่ะทุกคนแล้วยังไม่ไม่พอใจทำตาเหลือกอีกน่ะมันแบบมันมันท้าทายมันท้าทาย นอนไปเลย ไม่ให้กินพาเพลินแม่ไม่อนุญาต แม่ไม่ให้กิน
กิน
เออแม่ไม่ให้กิน
หาแม่ก่อน
มาหาแม่ก่อน มาหาแม่ก่อนมาหาก่อนไม่ได้เล่นมุกนี้นานแล้วมาหาก่อนมาหาสวัสดีค่ะแม่ก่อน
สวัสดีแม่ก่อน
สวัสดีค่ะแม่ก่อน
ไปสวัสดีค่ะแม่ก่อน
สวัสดีค่ะแม่ก่อน โอเคเอาไปอนุญาตได้โอ้ยทำทุกอย่าง
ลิ้นเป็นไร เอ๊ะ
ตาวาวนะป้านะหลอดไฟนะ
อืม
หลอดไฟมาแล้วนะคะรอเลิกติดตั้งค่ะ
อืม
คุกวงในตลอด
พอพอ
ป้าให้เยอะกว่าแม่มันถึงรักป้าไงตอนเนี้ย
อะไรให้อยู่
แม่ให้ชิ้นเดียวจริงๆอ่ะไปนอนได้ละเชิญขึ้นเหลาเต็งได้ละไป
ลงลง
เออไปเลย นอนที่แม่นอนที่แม่เห็นเปล่าเห็นเปล่า
ลูกเสียมา
ลูกเสียม้านะคะทุกคน แต่แม่ไม่ง้อหรอก เออแม่จะไปนอนในห้องน้ำแล้วบ๊ายบาย good night good night แม่นอนห้องน้ำแล้วราตรีสวัสดิ์ แล้วก็นอนได้เข้าใจเปล่าแม่ก็เข้าที่แล้ว เรียบร้อยนะคะป้าเขาจะดูหนังก็ปล่อยเขาไป เราก็นอนเข้าใจ เข้าใจทำตาขวางทำตาขวางโอเค นอน ไปก็ไม่นอนก็ลุกไปเล่นอีก <laughs> เอ้ย ไม่นอนเหรอลูกแม่ง่วงแล้วเนี่ยแม่ดับไฟแล้วอ่ะ อะไรหมายิ้มเหรอ เห็นดูสิหมายิ้มเหรอ
ยิ้มอ่ะยิ้มอ่ะยิ้มยังไง อู้จะยิ้ม หวย
<laughs> นอนเถอะ please นะนอนนะ
นอนนอน
อ่ะไปนอนเถอะ